เพราะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะห้ามขำนั่นเองนะคะทุกคน
ทำหน้าตัวเอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องมีนัสเองนะคะที่เห็นเรามากันอยู่เยอะๆแบบนี้นะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่เพราะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะห้ามขำนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเรามีกระจกอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคะ
มีมีใครคลิปนี้ก็จะตาลอยๆหน่อยเพราะเราไม่ได้มองกล้องค่ะมองกันเองในกระจก
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราจะมองเพื่อนๆนะคะทุกคนเนี่ยในกระจกนะคะแล้วก็ห้ามขำนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใครขำเนี่ยจะต้องโดนทำโทษนะคะทีละคนนั่นเอง
เฮ้ยแต่จริงๆเกมเนี้ยมันยากสำหรับบ้านเรามากเลยเนาะ นั่นไงมันยากมากมันยากมาก
คือตอนนี้ที่จะขำได้เนี่ยเพราะว่าหน้าจ๊อบกับหน้าหลังเลยหลังน้อง
ๆแล้วเรานั่งอยู่ด้วยกันด้วย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก็คือก็กติกานะทุกคนรู้แล้วใช่ปะห้ามขำโอเคไหมห้าม
ห้ามยิ้มห้ามเห็นฟัน
ห้ามห้ามเห็นฟันห้ามขำออกมาอ่าโอเค
อ่ะปิดอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
ห้ามปิดเป็นเด็ดขาดโอเคนะทุกคนพร้อมนะพร้อมไหม
้ พร้อมแล้วอย่าอย่าเพิ่ง
พร้อมแล้วเฮ้ยจ๊อบไม่มีคนเห็นจ๊อบเลยเพื่อนๆไม่เห็นจ๊อบ
เฮ้ยน้อง
เออ
ตัวกูยังก็เป็ด
อ่ะโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไอ้ดิวไอ้ดิว
ไอ้นิวคนแรกไอ้นิวออกไปไอ้นิวออกไป
ไอ้ดิว ไอ้ดิว
อันนี้ยังไม่ได้ทันได้เริ่มเลยนะทุกคนไม่ถึงห้าวิไอ้นิวออกไปไอ้นิวออกไป
A few moments later.
อยู่ท่าเดิมที่เดิมโอเคพร้อม
โอ้ไม่ได้
เดี๋ยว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 
พี่นิวเหมือนโกยทะโยงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันหนึ่ง
อ่ะทุกคนมองกล้องนี้นะมองเอ้ยเอ้ยทุกคนมองกล้องนั้นค่ะทุก
พี่พี่มองพี่นิวดิ
เฮ้ยมันไม่ได้ทำหรอกเนี่ย
เอ ออย่าขำดิ
เปียก
เปีย
เฮียปวดเอา
กูขับสีฟันดิ
เร็ว
โอเคไม่ขับแล้วไม่ขับแล้ว
โอเคค่ะทุกคนก็เมื่อกี้นะคะนิวขำเป็นคนแรกนะคะก็โดนทำทำโทษไปเนาะเอางี้คือเราสามารถทำหน้าตาล้อเลียนกันได้
โอ้อย่าทำเถอะ
อยาก
อ่ะ
ได้ปะขอร้องแล้ว
อย่าทำเถอะ
เราสามารถทำหน้าตาล้อเลียนกันได้โอเคไหมแล้วก็มองเพื่อนๆในกระจก
แต่แต่ห้ามแต่ห้ามขยับนะทำท่าไหนก็อยู่ท่านั้นเลย
อ่า ใช่โอเคแล้วก็พยายามห้ามขำเออห้ามหัวเราะอ่ะพี่เกณฑ์
เอาหัวเราะอ่ะ
ห้ามมีห้ามมีเสียงใช่ไหม
ทุกคน ห้ามมีเสียงใช่
ก็ไหลสั่นไหลสั่นก็ไม่ได้แล้วอ่ะแบบ
ล้อเลียน ล้อล้อเลียนได้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยไม่ได้ละ
ไม่เอาแบบอะไรสั่นได้อยู่ถือว่าเก็บอาการอยู่นิดนึง
แล้วขยุบหน้าขยุบหน้าขยุบหน้า
ได้สมมติว่ามึงทำท่านี้ ก็อยู่ท่านี้ใช่แล้วก็ห้ามขำใช่โอเคทุกคนพร้อมนะพร้อมไหมเปียก
ก็ต้องอยู่ท่านั้น ต้องนิ่งอยู่ท่านั้น
พร้อม
โอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงขำเร็วจัง
ขอหน้าตัวเองชัวร์
ขำหน้าตัวเอง ไปเลยควาย
ดูหลังดีมันเก็บอาการมากเลยทุกคน
เฮ้ยผมก็จะขับหลายรอบแล้ว
อ่ะ โอเคมาพร้อมตอนนี้พร้อมระหว่างที่รอนิวนะคะโอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอเคทุกคนตอนนี้มีนิวกับดิวโดนอยู่สองคนนะคะเอาเร็วๆๆเดี๋ยวเราให้โดนทำโทษก่อนดูดิว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน
เฮ้ย
เข้ามา บอกเลยว่าตาต่อไปต้องเป็นหลังขำแน่นอนถ้าดูจากหน้าดิวกับหน้าดิวแล้ว
เฮ้ยนิวไอ้เหี้ยใครทำมึงอ่ะ
ฮะ
ใครทำมึง
อ่ะโอเคทุกคนตานี้พร้อมนะดิวโดนไปแล้วนิวโดนไปแล้วนะคะตาต่อไปจะเป็นใครนะคะหนึ่งสองสาม เปียกโดนเปียกโดน
พี่นัทอะพี่นัทรู้ไหมพี่นัทพี่นัทไหล่สั่นแบบสั่นยิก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 อยู่
ไป
ก็มันจะขำอ่ะเปียกไปเลยเปียกไปเลยเปียกไปเลย
ไปเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่นัทนั่งไหล่สั่นอยู่ข้างดิวแล้วดิวแบบมันติดกันแล้วดิวก็แบบโอ้แต่
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยกูไม่ได้โดน
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอเปียกไปโดนทำโทษนะคะดูดิว่าเปียกจะกลับมาหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้เอามาทำอะไร
ฮะเอาไม่รู้เหมือนกันโยนทิ้งไปเลย เอาเล็บตีน โอ้ยเหี้ย
ก็อาบน้ำให้มึงเลยเพื่อน
สองพ่อบอกจะเล่นแป้ง
พี่อาร์ตอย่าเขา
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เปียกโดนไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนโดนนะคะพร้อมไหม
พอ
สาม สองหนึ่ง จอบจอบขับแล้วทุกคน
มันเออเห็นฟันยิ้ม
ไอ้จอบขับแล้วใช่ไอ้จอบออกอาการเยอะสุด
เออ เขาไม่มี เขาไม่มีเสียงแต่ฟันอยู่งี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยจับไข่กู
ทุกคนตอนนี้จอบโดน
ไม่ได้จับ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 
คนเหลี่ยมเลย
ไม่ได้จับไม่ได้จับอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้จ๊อบโดนไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากลับมาจ๊อบจะ
เสียงร้องโหยหวนมาก
จ๊อบจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะทุกคน เฮ้ย จ๊อบขอตลกตลกนะจ๊อบ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรียกจ๊อบมาเลยจ๊อบเสร็จยัง เข้ามา เสร็จแล้วเข้ามา
แม่งเดี๋ยวกูโดนรอบเดียวทำไมกูโดนคุ้มอย่างวะไอ้เหี้ยดูเขาทาแป้งกูดิ
ทอดแดกได้เลยนะเนี่ย
เออจริง
อ่ะโอเคมาจัดพื้นที่จ๊อบ
ไม่เห็นตาพี่จอมเลย เกมา
เออจริง
อ่ะพร้อมนะ พร้อมนะ
เอามาแล้ว
โอเคโอเคค่ะทุกคนมารอบสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าใครจะ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วเหรอทำไมทำไมถึงกูแล้วมันรอบสุดท้ายเร็วจังวะ
อ่ะเอากี่รอบ
เออรอบสุดท้ายดีไงกูไม่อยากเยอะกว่านี้แล้ว
เออ ไม่เอาไม่เอารอบสุดท้ายเอาอีกสามรอบโอเคป่ะอีกสามรอบนะอ่ะพร้อม
โอเค แม้จะสนุกนะตัวเองไม่โดน
ก็เป็นคนอั้นขำเก่งไงถูกป่ะอั้นขำ
วิใครตดวะไอ้เหี้ย
อั้น อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
พี่นัท
เฮ้ยพี่อาร์ขอหนักเลยพี่อาร์ขอหนักเลย
ไม่ใช่ ตอน ตอนแรกคือมองได้จอมไปเสร็จแล้วก็มองหน้าหลังแล้วหลังแบบเพ่งกูแบบเนี้ยเหมือนที่บอกว่าขำสิพี่ขำสิพี่ขำสิแล้วกูก็ขำว่า
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปแต่งหน้าสวยๆก่อนเพราะว่า
คือเมื่อกี้หนูมองหน้าใช่ไหมหนูมองหน้าพี่หลังใช่ไหมก็แบบว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะก็เลยหันไปมองหน้าพี่แจ็คแทนเหี้ยมันก็หน้าขาวแล้วมองพี่จ๊อบสี่คนตรงเนี้ยมันไม่มีใครดีๆสักคนเลย
เขาชมเรา
เขาชมเลยเขาชมเขาชม
ไม่มีใครดีๆสักคนอ่ะโอเคมารอพี่นัทก่อน
A few moments later.
ตัวอะไรวะเนี่ยพี่นัท
พร้อมแล้วรอบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นคนโดนอีกพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมโอเค
ทำไมพี่นัทต้องมานั่งข้างกูด้วยวะ
เฮ้ยห้ามห้ามบอกก่อนนะว่าต้องมองหน้าเพื่อนนะห้ามแบบเหล่ไปกระจงกระจกอื่นอะไรอย่างงี้ห้ามมองซ้ายมองขวาโอเคไหม
ขำนี่อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตอนเนี้ยสี่คนนะที่อยู่กลุ่มเดียวกันนะพี่มองไปดีมันมีอะไรไม่ทำให้เราหลุดบ้างวะ
อ่ะโอเคพร้อมนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นั่งจับได้หมดเลย
ไปเลยเปียกไปเลยไปเลยไปคู่เลยขำคู่ไปเลยจ๊อบด้วย
ขำเหี้ยไม่ขำเหี้ยนี่มั่วใช่ป่ะแค่กูโดนอย่างเดียวเลย
พี่เจ้าคนตาขาวเหมือนคนไม่มีตาดำ
เออจอบแม่ง เพื่อนมองหน้าพี่จอบอะ
ใช่หนูมองพี่จำไม่ได้อ่ะ
ไอ้เจ้าหมูขาว
ตลกว่ะ
โอ้โหมึงก็หมูขาวไอ้เหี้ย
โอเคค่ะจ๊อบกลับมาแล้วเอ้ยไม่ใช่เปียกกลับมาแล้วเปียกทำไมหน้าเป็นงั้น
กูคิดว่าจะไปเชียร์บอลที่ไหน
เกินเกินเกิน เกิน เกิน
ลาลิก้าสเปน
เชียร์อังกฤษเชียร์อังกฤษปะเนี่ย
ไหนเปียกลองทำท่าเชียร์ดิ
เย้
เหมือนโดนบังคับเลย
อ่ะโอเคทุกคนรอบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตเฮ้ยตอนนี้มีหลังคนเดียวนี่หว่า
น่าเกลียดนะเราเนี่ย
น่าเกลียดเกินไปนะเนี่ย
เออ น่าเกลียดจริง
เอางี้นะทุกคนที่เราโดนเราต้องแบบลุม
หน้าดิวด้วยหน้าดิวก็มีแค่แป้งเองไม่มีลิปสติกด้วย
เออใช่จริงเออ
เรียกร้องอะไรอ่ะก็หนูขำรอบเดียวอ่ะใครจะอยากไปเชียร์บอลเหมือนคุณ
เออเออ
พี่ก็รอบเดียวดูดิ
พี่ก็รอบเดียวเหมือนกัน
เขาเดียวยังคุ้มอ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนพร้อมนะรอบสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจะเป็นผู้รอดชีวิตได้จริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
นั่นคือขำแล้วเหรอพี่หลัง
หลังขำอะไรอ่ะ
อันนั้นคือขำแล้วเหรอ
หลังขำอะไรอ่ะ
พี่ดิว
ขำฟันไอ้นิวเว้ย
ตอนแรกอ่ะกะกวาดสายตานะ
เออเมื่อกี้ผมขับขับได้ไอ้เป้ไอ้เป้อยู่อะ
พี่ดิวเหมือนคนโดนต่อยอ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวให้หลังมาโดนทำโทษก่อนนะคะทุกคนไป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 
ผมอุตส่าห์จะไม่โดนนั่นแหละ
เออไปเลยไปเลย อ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าหลังจะแต่งหน้าออกมาสวยไหมไหนยิ้มดิ
ลิปมันกิน
เป็นรูปหัวใจพอดีเลย
ลิปมันกินได้ใช่ไหม
กินไม่ได้
กินได้
ไม่ตายใช่ไหม
ผมมานิดหน่อย
โอเคหลังเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เอาเข้ามา
เฮีย
อ่าอันนี้อันอันอันนั้นเชียร์ทีมอะไรนะ
ญี่ปุ่น
อะไรเนี่ยทีมทีมอะไร
เออแดงขาว
เอ้ยนี่อะไร
ทีมไทยทีมไทย
อ๋อเออเออโอเคค่ะทุกคน
เหมือนเมนเลย
เหมือนโกรธอ่ะหลักเหมือนโกรธอ่ะหลักไม่โกรธพวกเราเนาะ
ไม่โกรธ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 
เฮ้ยไอ้นี่ไงแบบ
เออ
ปกติมากเลย
ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอเนี้ยทาสของยมทูตอ่ะ
อ๋อ
หน้าแดงอ่ะ
อ๋อแบบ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 ว่า
โยมบาล
เออ
เออยมบาลใช่ยมบาล
โอเค
โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะคลิปห้ามขำนะคะเท่ากับว่าไม่มีใครรอดเลยนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะฝากติดตามช่องมีนัสนะคะเปียกโซเยตนะคะ
กดแชร์กด subscribe
จะลาแล้วจะติดตามร้านแล้ว
คิงโซเยอร์ แล้วโอ้ลงไปเดือนเดือนนี้ลงไปกี่คลิปนะ
คลิปเดียว
เดี๋ยว
อ๋อยังยังกำลังปั้นคลิปอยู่
ใช
ใช่
อ่าโอเคฝาก
่
แต่แต่แต่วันนี้เราเล่นมามีคนโดนน้อยสุดนะ
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ใช่ใช่พี่ก็
อ้าวก็
แต่ผมผมไม่ชอบเลย
คิดอยู่เหมือนกัน
เออก็ไม่ชอบแม่งเหมือนกันนะ
รู้สึกเสียเปรียบมากเลยเนาะ
เออ
กูไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยคนคิดเกมเนี่ย
เออ ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ย
เออ
กูจะกลับบ้านอยู่แล้ว
ผิดอะไรวะโมโหด้วยอ่ะ
กูจะกลับบ้านอยู่แล้ว
โอ้
พี่ดิวต้องเสียเวลาแปรงฟัน
ใช่ ก็คือแค่ล้างหน้ากูต้องแปรงฟันด้วยไง
โอเคค่ะทุกคนก็ฝากติดตามช่องมีนัทแล้วก็พวกเราบ้านโซเยอร์ด้วยนะ
เย้
อะไรคนละช่อง
ขอโทษขอโทษ
อะไรอ่ะโอเคขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับนี้บ๊ายบาย